สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเป็นเมนูปลาบ้างนะคะ ปลากระพงขาวนะคะ เราก็มาทำความสะอาดหั่นชิ้นพอคำนะคะ วันนี้เราจะมาต้มยำ ก็มี เห็ดนะคะ และตามชอบ วันนี้เห็ดนางฟ้า ใบกะเพรา แล้วเครื่องต้มยำก็หอมแดงกระเทียมใบมะกรูด ข่านะคะ เราก็เอากระดูกกับหัวส่วนหัวต้มเป็นน้ำซุปก่อนนะคะ ต้มน้ำซุปไปสักพักหนึ่งเราก็จะใส่ข่า ตามด้วยตะไคร้ เครื่องต้มยำค่ะ แล้วก็ มะขามเปียกหน่อยหนึ่ง พอเดือดแล้วก็เราก็จะใส่ปลากันเลยนะคะ เนื้อปลาที่เราแล่ไว้แล้ว ใส่แล้วอย่าคนนะคะ จะเหม็นคาว เราก็ต้องรอให้น้ำเดือดก่อน เสร็จแล้วเราจะใส่พริกป่นสักนิดหนึ่งเพิ่มความหอมที่เราคั่วเองนะคะ เราจะเพิ่มความเข้มข้นด้วยใส่ปลากระป๋องนะคะ 1กระป๋อง น้ำจะได้นัวๆนะคะ หอม เราใส่เพิ่มเลยค่ะ หอมแดงพริกจินดาทุบใบมะกรูด แล้วเติมเครื่องต้มยำสักนิดหนึ่งนะคะ เป็นผงต้มยำนะคะ ให้รสจัดขึ้น คนเบาๆนะคะ เพราะมันเป็นเนื้อปลามันจะเละ เราก็ชิมตามชอบเลยค่ะ ชอบรสไหนเราก็ชิม เราก็เติมน้ำปลาดีนะคะ ของทิพรสสักนิดหนึ่ง เพิ่มความหอม ปรุงรสตามชอบแล้วเราก็ใส่เห็ดกันเลยค่ะ อันนี้มันเดือดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะแบบว่าตัดให้มันสั้นลงนะคะ ไม่เสียเวลา เราก็จะบีบมะนาวสักนิดหนึ่งเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ แต่ว่าเราจะไปเติมที่หลังได้นะคะ เป็นถ้วยๆ ปรุงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชิมรสเรียบร้อยเราก็จะใส่พริกขั่วนิดนึงค่ะ เพิ่มความหอมอีกนิดนึง พริกแห้งคั่วนะคะ ปรุงรสได้เครื่องเราก็ใส่ใบกะเพราเลยค่ะ สูตรอาหารบ้านนี้ว่องไวค่ะ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เมนู ต้มยำทั่วไปค่ะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ ก็ ฝากขอบคุณนะคะ คลิปที่ผ่านมาทุกๆคลิป ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมมาให้กำลังใจกดติดตามกดคอมเมนต์กัน ก็ฝากเมนูต้มยำปลากระพงไว้อีกเมนูหนึ่งนะคะ เมนูหน้าจะเป็นเมนูอะไรก็ คอยรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ